รถขุดนำเข้าครับวันนี้พาชมสินค้านะครับมีให้ลูกค้าเลือกหลายคันเลยราคาเริ่มต้นตั้งแต่แสนกว่าบาทไปจนถึงสามแสนกว่าเลยนะครับคุณลูกค้าก็มีตั้งแต่ไซส์หนึ่งตันไปจนถึงแปดตันเลยครับมาเลือกมาทดลองขับได้ครับที่ร้านสองรถสวยพานทองชลบุรีก็ดูกันเลยนะครับผม Kobe เอส เค หกสิบ ซี มีมาให้เลือกถึงสองคันครับ คันนี้มีลาย piping ไปพร้อมเลยครับผม ก็สภาพสวยตามนี้เลยครับแท็กเหล็กใบดันนะครับผมคุณลูกค้า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทส่วนคันนี้ก็ เอส เค หกสิบ ซี คันนี้ มีการ์ดกันกระบอกไฮดรอลิกมาให้ ภายใน สวยงามเลยนะครับผมคันนี้ control น้ำมันนะครับ body สวย ตัวนี้แท็กหนาเลย ท่อไอเสียติดตั้งไว้ทางด้านบนเรียบร้อยครับ คันนี้จัดไปราคาเบาๆครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โคเบ เอส เค หกสิบ ซี ถัดมามาดูคัน ไอ เอช ไอ หกสิบ กันบ้างครับ คันนี้ก็ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ต่อรองได้ครับขายได้ขายทันทีแน่นอนครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจ ไอ เอช ไอ หกสิบ ก็ control น้ำมันปั๊มนิ้วเช่นเดียวกัน ถัดมาเป็น ไอ เอช ไอ หกสิบ เอ็น เอส เช่นเดียวกันมีลาย piping ไปพร้อมเลยคันนี้ก็ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยครับ ส่งฟรีทุกคันนะครับผมสนใจคันไหนโทรมา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผมหรืออยากต่อรองราคาก็ พูดคุยได้เลยนะครับผมขายทันทีแน่นอน มีในส่วนของ ยันมา วี โอ แปดสิบ ตัวนี้ก็ขนาดแปดตันมีมาให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อกันแล้วสำหรับไซส์แปดตัน แท็กเหล็กใบดันนะครับ boom arm ยาวสวยสามารถตักขึ้นหกล้อได้สบายแน่นอนงานคีบไม้ต่างๆก็ คล่องตัวเลย ภายในตู้เก๋งนะครับสวยๆแบบนี้เลย control น้ำมัน ไม่อยากให้พลาดกันนะครับแปดตันตอนนี้เรามีอยู่คันนี้คันเดียวนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทส่งให้ฟรีครับทั่วประเทศไทย คันนี้เป็น Hyundai ห้าห้า ขีดเจ็ด ก็บุ้งกีใหม่ครับแท็กสวยใบดันมีมาให้ครบๆคันนี้ก็ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ไอ เอช ไอ ห้าห้า เอ็น เอส คันนี้ สภาพสวยมีลาย piping ไปพร้อมแท็กเหล็กใบดันครับภายในกว้างขวางตู้เก๋งสภาพสวยเดิมเลย ตัวนี้มีแอร์ด้วยนะครับผมคันนี้เปิดให้ลูกค้า สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่งฟรีทุกคันเลยนะครับสนใจคันไหนจับจองเข้ามาได้เลย อ่า พี ซี หกสิบขีดเจ็ด หรือว่ารุ่นเจ็ดตัวนี้ ซื้อได้รีบซื้อครับเพราะว่าคันนี้ผมจัดส่วนลดให้ลูกค้า สองหมื่น ครับจากราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทซื้อตอนนี้ลดให้ทันทีครับ สองหมื่น ลูกค้าจ่าย ส สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยครับ ภายในก็สวยงามเลย control สั้นน้ำมันแล้ว อย่าลืมนะครับผมมองหารถขุดอยู่เข้ามาได้เลยครับ ที่สองรถสวยพานทองชลบุรี มีรถให้ลูกค้าเลือก มากมายเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ